สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับรายได้ข้อที่สี่นะครับ ซึ่งรายได้ของระบบ Okd เรามีรายได้ถึง เก้า ช่องทางนะครับ รายได้ทางที่สี่นั้นคือรายได้จากลูกทีมเติมเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่รายได้ข้อที่สี่นั้นเราต้องอยู่แบบที่สองด้วยนะครับ แล้วนะครับตัวนี้เราจะแนะนำกี่คนก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ซึ่งแผนเราเนี่ยจะมีอยู่อันที่จริงแล้วเนี่ยเราเพิ่มมาอีกข้อหนึ่งมันมีอยู่สี่ เอ่อ สี่ช่องนะครับ ซึ่งแผนหลักๆเราเลยนะครับ ก็คือมีสามแบบนั่นเอง แบบที่หนึ่งคือแบบใช้ฟรีตลอดชีพ แบบที่สองคือแบบนักธุรกิจ แบบที่สามคือแบบร้านค้านะครับ ที่เอาไว้เติมเงินรับจ้าง ส่วนแบบที่สี่ที่เราเปิดเพิ่มขึ้นมานะครับ มันเป็นแบบทดลองใช้นะครับ ใช้ฟรี สามสิบ วันนะครับ เขาก็จะได้ส่วนลดเหมือนอยู่แบบที่สามเลยนะครับ แต่หลังจากถ้าเกิดหลัง สามสิบ วันเขาไม่มีการย้ายโปรแกรมนะครับ เขาไม่ย้ายมาอยู่แบบที่สามนะครับ โปรแกรมนะครับก็จะเขาเรียกว่าส่งเขาไปอยู่แบบที่หนึ่งก็คือแบบฟรีตลอดชีพ ก็คือโปรแกรมเขาก็ยังใช้เติมเงินได้ตามปกตินะครับ แต่เขาไม่ได้รับส่วนลด สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนแบบที่สามนั่นเองนะครับ แต่เขาจะย้ายวันไหนปีไหนก็ได้นะครับสมมติว่าตัวเรานะครับ การที่เราจะรับคอมมิชชั่นข้อที่สี่นี้นะครับ เราต้องอยู่แบบที่สองนะครับ เราไปแนะนำเพื่อนที่อยู่แบบที่หนึ่งก็คือแบบฟรีตลอดชีพนะครับ ใช้โปรแกรมฟรีเราทุกครั้งที่เขาเติมเงินเราจะได้ร้อยละยี่สิบสตางค์เขาเติมสิบบาทเราก็ได้นะครับสิบบาทแล้วก็คิดเป็นสตางค์ให้หมดเลยสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทเราก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยการที่เข้าไปดูที่ประวัติคอมมิชชั่นรายงานคอมมิชชั่นในหัวข้อที่แปดนะครับ จะเห็นหมดเลยใครเติมเงินเวลากี่โมงกี่นาทีชื่ออะไรรหัสสมาชิกอะไรอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ของเราจะเห็นหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดสายงานที่เขาอยู่แผนแบบนักธุรกิจเหมือนเราล่ะเขาเติมเราก็ได้ยี่สิบตังค์ถ้าแบบเขาอยู่แบบที่สามล่ะแบบร้านค้าเขาเติมรับจ้างตัวนี้เขาเติมเดือนหนึ่งครับเติมหลายหมื่นนะครับบางร้านค้านี่เติมเดือนเป็นแสนเลยนะครับ ดังนั้นตัวนี้เราก็ยังได้ที่ยี่สิบตังค์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราได้ตลอดชีพเลยนะครับ หรือเขาอยู่แบบโปรแบบพิเศษล่ะ แบบรับส่วนลด อ่า สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ นานสามสิบ สามสิบวันก็ยังได้ครับ ยี่สิบสตางค์ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราแนะนำเพื่อนเยอะนะครับ ก็จะได้เปรียบหน่อย เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นรายได้ที่แบบตลอดชีพเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดแผนอีกแผนข้อที่ห้าก็ดู YouTube อีกข้อหนึ่งนะครับ ไฟล์วิดีโออีกข้อหนึ่งนะครับ ต้องขอสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ